ตากล้องก็จับกล้องขึ้นมา โอ้ย เฮ้ยคือต้นบักเขียบอยู่บ้านแท้เนาะเนาะนี่เนาะ
So pay my body from exercise.
ฮะ
I said pay my body from exercise.
รถนอน รถนอนนี่ก็มันเห็นสองปีที่แล้วสามปีที่ year ago ไหมไอ้ ป๊าป๊า I see
What do you see?
see like I see the new in Thailand they have house car they send to Thailand like two year three year ago
Ja. Vad fan?
วังอยู่ สองสามปีที่แล้วว้า
Jag ska han knulla
รถบ้าน รถช่วงรถบ้าน ฮะ เหมือนกับเราเห็นข่าวนะรถบ้าน ที่เขาเจ้าส่งไปบ้านเขาหน่อยไหมพี่น้องส่งไปขายแถวบ้านเขาไหมราคาถูกๆมา จากปีที่แล้วบุเนี่ยรถบ้านเนี่ยค่ะ ทางสวีเดนเหมือนกับเขาเจ้าส่งไปทางเมืองไทยเขาอะมือสองส่งไปขายทางเมืองไทยเขา อืม สองสามปีที่แล้วว่าแต่ว่าปีนี้นี่พี่น้องแพงแพงวังเนี่ยพี่น้อง รถบ้านสิแพง รถวังรถวังเก่าๆกันราคาสูงจ้าเพราะว่าโควิดแล้วคนคนบ่อยากอยู่บ้านแม่นบ่ล่ะคนบ่อยากอยู่บ้านแล้วก็ คนเช่ารถวังซื้อรถวัง ไว้ใช้ ช่วงโควิดเนี่ยพี่น้องเพราะว่าโควิดมันสิโดนในอนาคตข้างหน้า ปีนี้วังเลยค่ะพี่น้องอันเก่าก็ราคาแพงจ้ะเมื่อสามสี่ปีที่แล้วเขาโละเลย ไม่ไม่ทั้งนั้นเลยรถวังอะวังนอนรถนอนเนี่ย อ้าวข้อยเห็นข่าวนะข้อยเห็นข่าวที่ รัฐบาลทั้งสวีเดนเขาเจ้า ส่งรถ มือสองเป็นรถนอนเนี่ยส่งไปประเทศไทยบ้านเฮาแหมที่เบิ่งข่อยเบิ่งข่าวน่ะนะเนาะค่ะเนาะ เว้าบ้านๆอ่า แต่พอตกมาปีนี้รถวังพี่น้องโอ้โหแพง
Ja, han åkte förbi då.
Där uppe har ni Matti, heter han. Jättetrevlig kille.
หืม
Han är lite blyg. Det är ju tur att inte ni är det. Eller hur?
บ้านไผบ้านมัน <laughs> อยู่บ้านไผบ้าน
Nu kan ni ju springa upp och säga tjena till han.
มัน สะดวกสบายนะคะ
Eller hur då?
<laughs> ครอบครัวกระทัดรัดจัตุรัสสี่เหลี่ยมทองคำทำอาหง
Det är ju han, eh, han är ju från Värmland.
อาหารกิน โอ้ย
Han är ju här uppe.
ซื้อไว้จะคัน perfect เลย เจ้าค่ะ
Polare till eh, han som äger husvagnen.
บ่จังได๋ก็บ่คักบ่แน่ <laughs> บ่จังได๋ก็บ่คักบ่แน่เจ้าค่ะ ให้เสียงภาษาไทยโดยปอบสวีเดนโอ้ยรถ พี่น้องบ่แม่นหยังดอกข่อยให้พวกเจ้าเบิ่งรถวาง ที่อันผู้ใดก็ถามข่อยวังวังวังโอ้ยนี่แหละค่ะพี่น้อง รถวังรถนอนเนี่ยแหมพี่น้องรถนอนน่ะนะคะพี่น้องรถนอนรถนอนยายสัพเพเหระเฮาสิไปนอนหม้องใดก็ได้เฮาจะไปเที่ยวไสก็ได้นั่นล่ะพี่น้องเออ แต่ว่าอยู่สวีเดนนี่ก็คือจั่งใดล่ะสวีเดนมันสิมีก็คือจั่งหม้องเนี่ย หม้องหม้องนี้เนาะค่ะมันเป็นพูดง่ายๆมันก็คือเป็นรีเป็นรีสอร์ทนั่นแหละเป็นรีสอร์ท อ่าเป็นที่หม้องพักผู้ใดอยากพักมันเป็นห้องพักก็มีผู้ใดมีรถวังจั่งซี้ก็มาจอดเขาก็คิดมื้อละจัก โคนสามร้อยโคนว่า เนาะสามร้อยโคนนี่ล่ะ หรือว่าวันละร้อยห้าสิบโคนเอ้าราคาก็สร้างหัวตัดมันเถอะข่อยข่อย ประเด็นก็คือประเด็นก็คือจั่งซี้เนาะค่ะ คือข่อยเห็นข่อยเบิ่งข่าวแต่ละกี้นะข่อยเห็นรถวังรถเนี่ยรถนอนเนี่ยข่อยเห็นทางสวีเดนเพิ่นส่งไปบ้านเฮาเนี่ยแหมเพิ่นส่งไปแถวบ้านไปเมืองไทยบ้านเฮาเนี่ยนะพี่น้องคือข่อยจำติดตาตอนนั้นตั้งแต่ก่อน หิมเอ้ยตั้งแต่ก่อน โควิดเนี่ยประเด็นก็คือพอมา ปีเนี่ย พอมาปีเนี่ยพี่น้อง โอ้ รถนอนแพงเจ้าค่ะ รถนอนรถวังราคาแพงมาก ข่อยก็เลยย้อนกลับไปอู้ยสมัยตั้งแต่กี้เขาเจ้าขายถึกถึกรถนอนตั้งแต่ก่อนที่โควิดประทัดมาเนี่ย แม้กระทั่งรถน้ำบ้านรถใหม่ๆมือแรกๆเนี่ยรถวังกันราคาถึก นะเจ้าค่ะพอที่นี่ กลับมาตอนนี้ ผู้ใดได้ซื้อรถวังรถนอนช่วงนั้นช่วงที่เขาขายราคาถึกๆเนี่ยคือจะแม่นสิดีได้กำไรมันได้กำไรแบบใดวะติพี่น้องตุข่อยคนไทยก็เว้ากันเนาะเอ้ย อีน้องยิงก็สิรู้ว่าติไอ้ยิงน่ะ มันซื้อรถ มันซื้อรถวังกับผู้เฒ่าเพิ่นอายุหลายปีแล้วล่ะรถวังก็อยู่กับเพิ่นมาโดนแล้วมันซื้อเจ็ดหมื่นโคนมันซื้อเจ็ดหมื่นหมื่นโคนมันก็เลยเอารถวังเนี่ยมันเนี่ยไปถามอ่าบริษัท บริษัทตีราคารถ วังที่มันซื้อมาน่ะพี่น้องแสนสอง หนึ่งแสนสองหมื่นโคนมันซื้อมาเจ็ดหมื่นโคนอ้าวที่มาประเด็นคือที่มาของคำว่ายุคโควิดรถนอน ราคาดีราคาแพงผู้ใดมีอยากขายได้ราคานะคะเขาเนี่ยอยากได้มีแต่คนถามมาสั่นไอ้หญิงว่ามีแต่คนถามยาย อ่ามันเว้าสู่ฟังคือ พอตั้งแต่ สำรวจสำรวจสำรวจเบิ่งอันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะจ้าเว้าสู่กันฟังที่มาของคำว่า รถนอนไปไหนมาไหนมันก็สะดวกสบาย ก็เลยย่อให้เห็นภาพที่เฮาเว้าตั้งแต่กัน เรื่อง อัน ผัวฝรั่งเกษียณโอ้ยมีเมียเป็นเมียฝรั่งเพิ่นก็ถามตั้งแต่เลี้ยงฝรั่งอีเมียก่อนคำหีดำปื้อๆซั่นดอกลูก ก็เลยอยากเว้าให้เพิ่นได้เห็นภาพไปนำนี่ล่ะค่ะ รถวังที่ผัวเกษียณบางคนเพิ่นอยู่วังอยู่รถนอนแบบนี้ล่ะค่ะเพิ่นสิไปพักอยู่ไสขับรถไปอยู่ภาคใดไปจอดอยู่หม่องใดเพิ่นก็นี่ล่ะบ้านเคลื่อนที่บ้านเคลื่อนที่ เนาะจ้ะ ที่มาของคำว่าที่ข่อยเว้าให้พวกเจ้าฟังเนี่ยนะไลฟ์สดเนี่ยนะนี่ล่ะค่ะเห็นภาพแล้ว เนาะเจ้าค่ะ มันก็สิเป็นอันตึกแดงๆเนี่ยมันก็สิเป็นหม่องล้างถ้วยล้างซ้ำซักพงซักผ้าหม่องขี้หม่องเหี่ยวซักพงซักผ้า หม่องนั้นเนาะค่ะเนาะ เออหม่องนี้ก็เป็นหม่องนอน <laughs> หม่องนอนสี่กัน <laughs> หม่องนอนเซิงกันเออผู้ใดเห็นทรายสูงๆเนี่ยผู้ใดเห็นทรายสูงๆยามมันอันง่ายซ้ายง่ายขวานะคะระวังนะคะไปจอบลอยลอยเซิงไปจอบเบิ่งกันได้นะคะ เออ <laughs> เอาผู้พากย์เสียงก็สิเว้าตลกนำแล้วเนาะจ้าบ่ต้องให้มันคลายบ่ต้องให้มันเครียดอีหยังมากมาย <laughs> มันเป็นรถนอนสายเรดาร์ขึ้นมา <laughs> เวลานอนลอยลอยเซิงกันมันยังโยกซ้ายโยกขวาอย่าไปลอยเบิ่งกันนะจ๊ะ <laughs> อันนางเอกสิเว้าตลกไปนำแล้วก็บ่ได้เฮ็ดคลิปคลายบ่ได้เฮ็ดคลิปซีเรียสอะไรเยอะแยะ นะเจ้าค่ะ <laughs> โอเคแม่ยายสอนเข้าใจเนาะบัดที่นี่ นี่ละ ไอ้ใหญ่พี่ๆหรือว่าผู้ใดถามข่อยแม่ยายนี้ ผัว ข่อยได้ผัว อยู่สวีเดนผัวข่อยเกษียณแต่ว่าเราอันบอกว่า เราอยู่วังวังมันเป็นจังใดบ้านจังใดรถเขาเล่าคือเอาข่อยไปสวีเดนบ่ได้นี่แหละค่ะ เพราะว่า ถ้าเป็นวังเนี่ยมันบ่มันบ่แม่นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยคือมนุษย์คนเฮาอยู่อาอาทรงอาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งบัดทีนี้เวลาเฮ็ดเอกสารจังเสียมันก็เลย เขาก็เลยบ่ให้เฮามาเพราะว่า เฮาอยู่บ่เป็นหลักบ่เป็นแหล่งเฮาบ่ได้อยู่บ้านอยู่อพาร์ตเมนต์นี่ละประเด็นของ ของท่านผู้ชมที่ถามแม่หนูนามาถามยายนี้มาเนาะจ้ะ <laughs> แต่ว่าถ้าเฮา มาได้มาอยู่ โทษทีค่ะถ้าอยู่สวีเดนเนาะสมมุติว่าข่อยอยู่กับผัวข่อยสวีเดน ข่อยบ่มีลูกบ่มีเต้าจังซี้ข่อยก็อยู่ได้พี่น้องไปไสมาไสก็สะดวกสบายอยู่กันสองปากสองคนเฮาอยู่เมืองนอกมันทำให้เฮ็ดมันเฮ็ดให้เฮาเห็นว่าบ่มีบ้านเฮาก็อยู่เฮาก็อยู่รถนอนได้ บ่มีบ้าน เฮามีรถนอนอยู่กันผัวเมียสองคนเฮาก็อยู่ได้ เอออยากไปอยู่ ไปพักทางใต้สวีเดนก็ไปได้อยากไปแถวนอร์เวย์ก็ไปได้ นี่พี่น้องมันไปนอร์เวย์ได้ไป แถบยุโรปไปได้นะคะไปเยอรหมอกเยอรมันไปได้ ยุค บัดที่นี่ขอเว้าแทรกน้อยนึงเพคะ <laughs> ไปยังรถวังถึงแพงมันยุคโควิดฝรั่ง เขาบ่อยากไปนั่งสุงสิงไปลงหลอกลงแรมไปพักคนเยอะหยอกเยอะแยะอ่าผู้เพิ่นมักจังสั่นก็มีอ่าบ่อยากไปสุมั่วสุมกับ คนหลายๆไปเมื่อก่อนเคยไปพักโรงหลอกโรงแรมฉันก็บ่อยากไปพักโรงแรมฉันอยากมีรถ นอนไปใส่มาใส่ฉันก็ไปเที่ยวด้วยตัวของฉันเองเอออยากข้ามแดนไปเที่ยวข้างๆประเทศฉันก็ไปฉันบ่จำฉันบ่ต้องไปนั่ง เซาโรงหลอกโรงแรมอยู่ผู้ลัง ฝรั่งเขามัก private นั่นแหละปีนี้กะเลยแพงรถนอนน่ะรถนอนก็เลยแพงเป็นคะแค่นี้แหละจ้ะให้เว้าสู่กันฟังนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่านางเอกนี่คือสิบ่เอาดอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไป อันอันกินข้าวเสร็จเดี๋ยวก็จะไปเซิงกับผัวเดี๋ยวมันจะเป็นเรดาร์ขึ้น <laughs> ยามเมื่อคืนสิไปจอบเบิ่งเนาะอุ้ย บ้านหลังนั่นมาที่อุ้ยบ้านอยู่ไอ้จงเบิ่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 งไอ้จงกับพ่อใหญ่ไทรอยเป็นพิษ เรดาร์มันสิโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา <laughs> ไอ้น้องจงกับพ่อใหญ่โทนก็เจอเบิ่งเบิ่งไม่ไม่ใหญ่นี่กับอันเดียดเราสิโยกซ้ายโยกขวาบ่เรดาร์พี่น้องเรดาร์ <laughs> โอเคนะเจ้าคะสรุปคลิปนี้ก็คือยุคโควิดฝรั่งเขาชอบไปไหนพายวง private บิสนงบิสเนสของเขาอ่ารถวังมันก็เลยแพงปีนี้นะคะ อืมบวกกับ นี่แหละค่ะรถวังก็เป็นแบบนี้แหละเป็นยัง เขาถึงคนที่ได้ผัวที่เพิ่นเกษียณแล้วถ้าเขามีผัวเขาเพิ่นบ่ได้ อยู่บ้านอยู่อพาร์ตเมนต์เพิ่นขายบ้านขายอพาร์ตเมนต์อยู่เพิ่นอยากเพิ่นมีรถวังเพิ่นก็สิไปใส่เพิ่นก็มาใส่อ่าบัดนี้เพิ่นสิเอาเฮามาเฮาก็มาบ่ได้ก็เพราะว่ามันบ่เป็นบ้านมันบ่เป็นหลักเป็นแหล่งในที่อยู่อาศัยของเพิ่นมันก็เลยเป็นอีหยังที่การันตีเอามาอยู่บ่ได้นั่นน่ะมันมายากจังซี่นะพี่น้องเออวันนี้ก็ท่าผัวเฮาขึ้นไปเอาเด้อให้กำลังใจค่ะบ่ต้องน้อยใจดอกให้กำลังใจถ้าให้ยุคโควิดมันหายจังให้ผัวเขาขึ้นไปหาเฮาเอา สู้ๆนะคะให้กำลังใจกันสิมีผัวประเทศใดก็บ่ใช่ประเด็นดอกคอยเอาฮักกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เรดาร์ นะคะเรดาร์ <laughs> อ่ะไม่ใช่นี้ก็จะพูดแบบตลกนะคะไม่ต้อง <laughs> อืมอืมพอ
Ja, men både du och hon säger blä.
อืม
Sen åt ni upp allting.
เรดาร์ไอ้บอกขาวๆ <laughs> โอ้ยไม่ผู้ใดมาจอบเบิ่งกันเนาะพี่ตะข่อยเลยสิไปหาจอบเบิ่งกับเจ้าโอ้ ว้า <laughs> อะไรคะ
Ja, han gjorde, han gjorde samma sak
อืม
med tröjan. Så.
หนาวไหมคะ
No.
โนอัดเต้นโอ้ย
Vad sa du, Jonna?
ยับเข้ามา มีแนวบอกพี่ ลีลาวดี ชื่อเลวตา
Men det var det Molly? Nej, det var Isabel.
ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเลวตะสวัสดีครับนายป๊าป๊า
สวัสดีครับ
อย่าโชว์สิเดี๋ยวเฟซบุ๊กมันตัดเราหรือเปล่าเราโชว์แบบนี้
Nej, han bara.
เฟซบุ๊กไม่ตัดหรอกเนาะ มีแก้วดิก็ขอ ประทานโทษด้วยนะคะ
Tjejer, vill ni äta räkor eller vill ni äta korv med bröd?
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Jag frågade alldeles nyss, då ville de inte ha någonting för de var mätta.
มื้อแลงสิมาจอบเบิ่งแล้วน้องจงตอนเย็นพี่จะมาจอบดูเลเลเซอร์
Alltså helt seriöst. Kan du skicka tillbaka dem till Uppsala med tåget?
เด้ มื้อแลงพี่จะมาจอบดูเรดาร์เด้ไอพี่มาจอบเบิ่งเรดาร์เห็นบ่
เฮ็ดได้หยัง
เอ้า
พ่อข่อยวางแผนไว้เบิดแล้วโอ๊ย
ตอนเย็นก็จะมาจอบดูดูเรดาร์นะ <laughs> จะไปจอบเบิ่งเรดาร์พี่เด้อเงือกงักเงือกงัก โอเคนะคะ ใช่ไหมน้องจงรถนอนปีนี้แพงใช่ไหมรถนอนที่เขาคุยกันรถนอนรถบังนะมันจะราคาอืม
อ๋อ อ่า
เพราะว่ายุคโควิด
แต่บ่รู้ว่าเท่าไหร่พี่
อืม แต่หมายถึงว่ามันแปลกก็สุทุกครั้งที่เขา
อ๋อเพราะว่าคนไปไสบ่ได้เนาะ
อืม เออ คนก็เลยอยากใช่
ก็เลย ซื้อรถ
สวัสดีครับ
ซื้อรถนอนนั่นแหละ
อืมซื้อรถนอน
พากัน เที่ยว
Välkommen till Sverige.
อืม
Nu, om ni hade varit här nu så hade ni fått lite räkor,
อืม
lite vitt vin,
อืม
lite sådär.
อืม
Tjejerna hade mått bra.
เออส้มตำ
Mm, Som tam.
เออ
Mm, ah, <laughs> Kanske surströmming.
ส้มตำปลาร้า
Ja.
ทั่วเนื้อปลาร้าโอเค
<laughs> Palla.
อืมปลาร้าเหม็นเหม็นโอ้เหม็นแล้วมักแล้วมันแล้วเหม็นปลาเด็กได้เนี่ยทั่วเนื้อแล้วเหม็นปลาเด็ก
Åh. Mm.
เหม็นบอดองจง
Palla.
อืมปลาร้า
Mm.
ทั่วเนื้ออยู่ภูเวียง
Puyang.
อืมอยู่ภูเวียง
But now, Stockholm.
อืม but now Stockholm
Stockholm, Uppsala.
Stockholm and Uppsala
And Uppsala.
and ปลาร้าส้มตำ
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ปลาร้าส้มตำ
<laughs> Palla. Mm.
ขาดไม่ได้เป็นไร
ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย